สวัสดีครับ พบกับช่องตุ๊กติ๊ก Channel อีกแล้วนะครับ อยู่กับแอดติ๊กนะครับ ลุงพลมาถึงแล้วนะครับ เห็นว่าลุงพลหลงทางวันงั้นนะฮะพายูทูบเบอร์หลงไปด้วยนะครับแอดชิดนะฮะพี่น้อยนะฮะช่องแดกเดอร์ก็หลงนะเห็นบอกว่าไปสำรวจเส้นทางนะฮะถึงไหนกันมาเนาะนะครับนี่ลุงพลเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุงพลหน่อยนะฮะนี่ลุงพล นะครับ เห็นบอกว่าหลงทางนะฮะ เอ๊ สงสัยไม่ได้มานานนะครับ <laughs> มาเปิดประตูมาแล้วนะครับ นะฮะนี่
ลุงพาผมรักมาก ฮะ ถ้าผมรักมาก ไปน้ำซิริครับ
ลุงไปยัง คือหลงทางครับ
ซิริพาไป
สิริพาลุงพลไปไหน สิริพาลุงพลอ้อมนะฮะโอเค ความผิดอยู่ที่สิรินะฮะ
เพราะเราก็พอเข้าใจเพราะสิริไม่ใช่คนไทย เราก็พอเข้าใจนะคะ
ครับครับสิริยังไม่เคย อาจจะเป็นไปได้ว่าสิริยังไม่เคยมานะฮะ นะฮะ นะฮะนี่ นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับลุงพลก็เอามะพร้าวนะครับมะพร้าว มาให้ที่บ้านนะครับ วันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะครับ เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับ เป็นวันรวมญาติของลุงพลแล้วก็ป้าแต๋นนะครับ สิริพาเข้าป่านะฮะเอา นะฮะ
ไปทางแดงผู้เขับไปหูทั้งหลังนี่
โอ้ย
ป่า
วิ่งพาเข้าทางแดงเลย
โอ้ยผู้มาผีเข้ามาหอดบ้าน
สิรินี่น่าตีจริง ๆ เลย
เอาแล้วน้ำนี่ใครเอามาจากไหนนี่
สิริก็พาพี่น้อยไปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปสำรวจเส้นทางใหม่ เหมือนลุงทำงานให้ Google Earth อ่ะ สำรวจเส้นทางใหม่
เปิดเส้นทางใหม่ เปิดเส้นทางใหม่ โอเค โอเค
ไม่ได้หลง
อย่าเรียกว่าหลงนะฮะ ไม่ได้นะครับคือลุงไปทำงานให้ Google Earth มาไป เปิดเส้นทางใหม่ให้สิรินะฮะ นี่
เดี๋ยวมันจะระเบิดก่อน อันนี้ผ้าของ ฝากให้ใครเนี่ย ฮะ อันนี้เสื้อใครเสื้อโจ้เหรอ
ไปวิ่งทางแดงมาจริงฮะ ฝุ่นตลบเลยนะฮะแหมสิรินี่น่าตีจริงๆนะฮะ
สวัสดีครับพี่ติ๊ก
สวัสดีครับผม พี่จ๋าครับ
ครับ
ฝากช่องหน่อยนะครับ ตุ๊กติ๊ก Channel นะครับ ฝากช่อง FC ของพี่เอ็มจ่าเอ็มด้วยนะครับ ตุ๊กติ๊ก Channel ครับ
ฝากด้วยนะครับ
พิมพ์ภาษาไทยตุ๊กติ๊ก Channel ครับ เจอเลยครับ
ติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับนะ อ้าวพี่เอ็มก็ไปกับลุงมานี่พี่เอ็มก็หลงทางเหมือนกันนี่
ไปด้วยกันครับ
โดนสิริหลอกหรือว่ายังไง
ใช่ นี่ก็มาด้วยกันครับ
<laughs>
ตามดาบ เป็นผู้ตามที่
นี่ ทั้งสามท่านนี่ทั้งสามท่านนี่โดนสิริเหมือนกันนะฮะสิริจัดการเรียบร้อยพร้อมกับลุงพล นะฮะลุงพลก็มาแบบเขินๆเลยนะฮะมาถึงทีหลัง นะฮะถึงละนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับตุ๊กติ๊ก Channel ด้วยนะครับมาถึงก่อนลุงพลนานมากปรากฏว่าสิริพาหลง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  แต่ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วเด้อแชร์ให้หน่อยค่ะ บรรยากาศม่วนซื่นกันนะครับป้าแตงมาถึงก็กินเลยเพราะป้าแตนหิวเพราะว่าหลงทางมานะฮะ โอ้ซอยจุซอยจุ นะครับ แต่ว่าซอยจุสุกนะฮะนี่
เป็นซอยจุสุกเหรอคะ
ซอยจุสุกนะฮะ
ร้อนๆเลย
นี่ ป้าหิวป้าแตนหิวจัดนะฮะมาถึงกินก่อนเลยนะฮะ
ถ้าเห็นว่ากินอย่างนี้ค่ะที่กินแซ่บ
<laughs> เป็นไงพี่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ ผมกลม
เนื้อนุ่มๆผมอ่อมหลอมต้องลองนะคะตุ๊กติ๊ก Channel
ต้องลองตัวนี่ไหมขนาด แดกเดอร์เขายังกินเลยนะฮะเราลูกอีสานแท้ๆลูกอีสานตัวจริงก็ต้องลองนะฮะ โอ้ ฝรั่งเขาเรียกว่า medium medium
medium medium medium rare
ฝรั่งเรียก medium rare นะฮะแต่อีสานเอิ้นซอยจุสุกนะฮะ อยู่หน้าป้าแตน แต่ว่าโอเคโอเคอร่อยแล้วนะ โอ้
ไปเปิดทางมา
ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่มากนะฮะ ลูกหลานเขาเยอะมานี่ทุกคนช่วยกันอ๋อนี่นะครับ ลูกหลานก็ช่วยกันนะฮะ
ไม่ยังประสาท
บ่าวนุครับบ่าวนุหลานลุงพล บ่าวนุมาที่นี่บ่อยไหม
มาบ่อย
มาบ่อย
นานๆนานๆมา
นานๆมาที
มีงานมีก็มา
โอ้ครอบครัว ตระกูลเรานี่ญาติเยอะนะ
ครับผม
ตระกูลใหญ่
ครับ
นี่โอ้โหตอนนี้ทุกคนไปให้ความสนใจจุสุกนะฮะ
ให้เครดิตหน่อยครับให้เครดิตหน่อยครับ
ใครทำฮะใครทำลุงจิมเหรอ
ผมซื้อ
อ๋อ ลุงจิมซื้อ
ป้ากินนะครับกินซอยจุนะครับจะเป็นจุ
เป็นไงลุงอธิบายหน่อย
ฮะ
เป็นแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ป้าออนกินหรือยัง
ยังค่ะ
ยัง
หนุ่มกินหรือยังครับ
กินแล้วครับกินแล้วครับป้าออน
เข้าไปนั่งข้างใน
พี่น้อยดักเดอร์นี่สงสัยติดใจซอยจุสุกนะฮะอยู่ใกล้เลยมากมากอยู่ใกล้มากมาก
สุกแล้วนะครับสุกแล้ว
แจ่วขมๆไปเลยค่ะ อันนี้รีวิวนะพี่ดารีวิวซอยจุสุกนะคะ อันนี้เรียกว่า
แจ่วขม
แจ่วขมซอยจุ
น้องน้ำมนต์ต้องเรียก
แจ่วขมนะคะ
ปู่ว่าไง
อ่ะเราให้เครดิตหน่อยลุงจิมมี่ ลุงจิมมี่ซื้อเนื้อมาป่ะจ๊ะ
ต้องปูน้อยไงปูเล็ก
โอ้ นี่นะครับ
แหม่ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
บอซินรีวิว
แซ่บปะครับ
รีวิว
บ้านเฮานะคะเด้อแซ่บหลาย
ตอนยังไง
แซ่บมากๆค่ะ
คำที่สองละคำที่สองละ
รีวิวค่ะตุ๊กติ๊ก
มันจะนุ่มๆแล้วติด มันจะขมติดปลายขมนิดๆเค็มๆกลมกล่อม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าสุกจนแน่เนื้อแน่นไง
ใช่ครับ
พอดีเนื้อนุ่ม
อันนี้คือไม่สุกมากเท่าไหร่ แต่สุกพอดีพอดี
นี่คือเรื่องจริง
กินยังไม่วางเลยนะคะอร่อยมากค่ะ เนื้อไม่ค่อยเหนียวไว้พอดี
ครับ
นุ่มกำลังดีนะ
นุ่มพอดีพอดีคือ ถ้าสุกไปมากกว่านี้มันจะ
แข็ง
มันจะแข็ง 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 แล้วก็จะไม่อร่อยคือแข็งแล้วก็น้ำจิ้มก็จะเข้าไปซึมในเนื้อยากด้วย คุณปู่ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว
ใช่เพื่อนบ่ผมว่าคนใส่ไหน
เดี๋ยวขยับให้เขาจัดที่จัดทาง นี่ ต่อโต๊ะโอ้โหโต๊ะยาวมากนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวครอบครัวเยอะนะฮะ
รีวิวนะคะจะหมดจานเหมือนกันนะ
มันจะมีใส่ L กับใส่ XL
แต่นั่นน่ะเอ๊ะป้าแตนก่อน ป้าแตนว่ามาป้าแตน
ถ้าตุ้ยเจียวมากเกินไปมันก็จะเป็นติดคอเรานะคะคือสมัครค่ะคือสมัคร
ภาษาอีสานเอิ้นสมัครนะฮะ
สมัคร
สำลัก
สมัครนี่คือไม่ใช่แบบสมัครอบต
ไม่สมัครสมัครแปลว่าเหมือนจะสำลักอะไรอย่างนี้
ต้องมีด้วยนะมี
อ๋ออันนี้คือ เทคนิคคือน้ำจิ้มติดมือไงเสียดาย เสียดายแล้วแบบถือว่าเป็นการทำความสะอาดไปในตัว
ป้าแตนกินอะไรเนาะนี่เนาะป้าแตนหิวข้าวบ่นี่ เขาเทียงบ่
ป้าแตนนั่งนั่งนั่งดีๆ
ซอยจุ
นั่งเลยค่ะป้าแตน
โอ้มาถึงก็ซอยจุเลย
นี่คือ ภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้านของคุณปู่นะฮะหลังจากที่ลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็ พี่ชิดนะครับแล้วก็ช่องแดกเดอร์แล้วก็อีกหลายๆคนที่ตามลุงพล มาถึงเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเดินทางมาถึงนะครับเรียบร้อยปลอดภัยดี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ภาพบรรยากาศความสุขนะครับในวันรวมญาติ วันที่5 ธันวาคมนะครับวันรวมญาตินะครับของ ตระกูลวิภานะครับก็คือที่บ้านคุณปู่พ่อของลุงพลนะครับลุงพลก็อยู่นี่นะครับ น่าจะล้างทำความสะอาด มือหน้าล้างหน้าล้างตานะครับสดชื่นนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากช่องตุ๊กติ๊ก Channel เอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ